ดดได้ไดได้อย<ด>ูไ่ไดครับได้โอเคที่สุดในดวงตาเสียงเขอันน้นสังสเป็นทานด้วย เขาขึ้นรถกลับเลยเหรอรถเขาใช่ไหมเนี่ยน่าจะรถเขาใช่ จดแล้วก็ไม่ทยนะายใู้หน่อยถ่ายสิถ่ายเพื่อนเร็วเร็วหนึ่งสองสามสี้างแปดเก้าสบเกินอแ่ว่าเกินี่ิบเชื่อแล้วไม่เ่เอสิหน่อยม่มีใครจะถ่ายลูกกอนถ่ายสิถ่าถ่ายแล้วส่งทิ้งเต๋อสี่ได้ทิ้งเม่หดเี๋ยวลงให้ไปดูในทิ้เได้เดี๋ยวลูกมยาวเลย ราหิบตัดกใช่ไหมคะเป็นเงินกลอตเตอรี่ดูไหมคะไม่ดูได้หยิบตามนี่ไป็นเลค่ะวันนี้ก็เกือบไม่ได้มานะเนี่ยเพิ่งรู้คือนี่ยมานโมโมะไงถ้าเราไม่มีเก็ดน้องเขาเราก็ไม่